ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสุผู้สุคนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็ มาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เบิ่งบั้งไฟในกันครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศในหน้างานบุญบั้งไฟก่อนครับพี่น้อง คนหลายอีหลีครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าคนหลายปานใดเนาะตอนนี้กำลังเอาบั้งไฟขึ้นฐานนี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศนำเนาะว่าคนหลายปานใดครับพี่น้องในงานเพิ่นเนาะ เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องบ่าวเชียงคาน มื้อนี้บรรยากาศบ่ค่อยดีครับพี่น้องท้องฟ้ามืดครึ้มเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งด้วยกันครับมื้อนี้ว่าบั้งไฟสิขึ้นดีปานใดครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับ ว่าสิขึ้นสูงบินได้สูงปานใดครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งด้วยกัน ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้บั้งไฟยังบ่ทันได้จูดครับพี่น้องก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บั้งไฟอยู่ในฐานอยู่ครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับเฮาก็เบิ่ง บรรยากาศไปก่อนเนาะ มื้อนี้ท้องฟ้าบ่ค่อยดีครับพี่น้องมืดเมฆต่ำแฮงครับ ว่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบั้งไฟเวลาขึ้นสิเป็นแบบใดเนาะ ก้อนเมฆต่ำแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ คนก็หลายอีหลีครับพี่น้องโอ้พี่น้องเฮามาบุญบั้งไฟก็หลายครับพี่น้อง แน่นอนเลยพี่น้องเฮา ไฟเนาะโดนมีเทื่อนึงครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้เบิ่งมาสองปีแล้วครับ ปีนี้ก็เลยมาเบิ่ง เอาไว้จัดบั้งไฟก็เลยมาเบิ่งในเขากันครับผมเองบ่าวเชียงคานเนาะ เราก็มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง จวดจ้าเลยเนาะ บรรยากาศหน้างานครับตอนนี้กำลังดึงบั้งไฟขึ้นฮะขึ้นฐานอยู่ครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนเลยครับพี่น้อง มีสองฐานครับพี่น้องบั้งไฟเนาะสองฐานคือเก่าครับ ฐานหนึ่งบังต้นไม้อยู่ครับพี่น้อง พอผมมายืนฟังพี่เนาะบ่ได้ฟังไปฟังคุณครับ ก็เลยเห็นอีกฐานหนึ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งในกันเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผมว่าบั้งไฟมื้อนี้สิขึ้นดีปานใดสิบินสูงบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าท้องฟ้ามืดครับมื้อนี้ท้องฟ้ามืดบรรยากาศครึ้มครับ เมฆต่ำแฮงครับพี่น้อง เมฆลอยต่ำแฮงครับ ตามความคิดของผมตามปานนี้ขึ้นไปก็เสียเลยล่ะครับพี่น้อง ก้อนเมฆต่ำแฮงครับ เบิ่งในกันเรื่อยๆครับบ่าวเชียงคานครับผมว่ามื้อนี้บั้งไฟสิบินสูงปานใดครับพี่น้องตอนนี้ก็เลยอยู่แล้วครับเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าสิขึ้นสูงปานใดครับ อ่าขึ้นไปแล้วครับพี่น้องขึ้นไปแล้วจวดจ้าเลยโอ้ขึ้นดีแฮงครับพี่น้องขึ้นเที่ยงทีรีเลย อ่านก้อนเมฆเอาก้อนเมฆเสียเรียบเลย เห็นแต่ควันครับพี่น้องโอ้ย ยังว่าก้อนเมฆตามแฮงครับพี่น้องมื้อนี้ อ่านบั้งไฟเสียผมเองก็สิบ่ได้ถ่ายตอนลงเด้อครับพี่น้อง สิตัดไปเลยครับ โอ้ขึ้นไปก็เสียเลยครับพี่น้องเขามาแล้วก็ช่วยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อครับพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับ เสียอีหลีครับพี่น้องขึ้นไปก็มิดจอดเลย ผมเองบ่าวเชียงคานกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ผมเองก็บ่มีหยังเนาะ พี่พาน้องเบิ่งบั้งไฟคือเก่าคือเดิม ผมเองก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ